มาสรุปกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับตู้ raid ทั้ง สอง ตู้ของ patch นี้นะอย่างทาตาแตงและรอยัลมาการีนแล้วก็รวมไปถึงแคนดี้ที่เพิ่งเข้ามาพร้อมกัน สอง ตัวอย่างซีรอนและไวเบอรี่ด้วยนะครับว่าควรจะปั้นไหมควรจะมีดาวประมาณเท่าไหร่ก่อนที่มันจะหมดระยะเวลานะครับช่วยในการตัดสินใจ แล้วก็รวมไปถึงแคนดี้นะครับว่าควรจะไปถึงเลเวลประมาณเท่าไหร่ดีโอเคเริ่มกันที่ทาตาแตงก่อนนะครับ เท่าที่ไปทดลองดูก็คือไม่ปรากฏว่าโดดเด่นนะครับในโหมดใดๆเลยนะ arena ก็ไม่มีการใช้งานในบอสนะครับกิลก็ไม่มีการใช้เลย ก็จะมีเพียงแค่ศึกผู้พิทักษ์นะครับก็รวมไปถึงด่านทั่วไปด้วยที่ผมไปลอง test แล้วก็มี damage พอสมควรนะครับในการลุยด่านทั่วไปและศึกผู้พิทักษ์แต่ว่าก็ไม่คุ้มค่าที่จะเอาเพชรมาลงกับมันนะครับเพราะว่ามีตัวอื่นที่ใช้งานได้ดีพอๆกันแล้วก็ดีกว่าหลายๆตัวเลยนะครับ ก็จะมีเพียงโหมดเดียวนะครับก็คือมินิเกมตีบอสมังกรแดงใน episode พิเศษมังกรแดงเท่านั้นนะครับที่มีการใช้งานแต่ว่ามันเหมือนกับถูกบังคับลงอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ได้กดตัวนี้ดาวสูงพอก็เอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าเพชรไม่ได้ต่างกันเยอะแค่ สองพัน ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมไม่แนะนำให้กดเลยนะอาจจะมีติดไว้สักตัวสองตัวนะครับดาวสองดาวก็อาจจะเพียงพอแล้ว ต่อต่อกันที่มาโนยอมาคารินนะครับ ในโหมด arena ไม่ถูกใช้งานเช่นกันอ่าแต่ว่าจะถูกใช้ในบอสกิลนะครับที่เป็นบอสมังกรใช้ร่วมกับลูกพรุนเพียงแต่ว่าความโดดเด่นของมันน่ะในแง่ของดาวนะครับการเพิ่มดาวของมันน่ะจะมีผลแค่ทำให้มันยืนนานขึ้นก็จะมีในช่วงที่ว่าช่วงประมาณสิบวิสุดท้ายอ่ะที่ถ้าเกิดพอทุกตัวตายหมด รอยัลมาการีนถ้าดาวสูงพออยู่ในช่วงประมาณห้าดาวจนถึงสองดาวลงช่วงนี้จะสามารถยืนได้นานพอที่จะทำให้ damage ของ summon ลูกพรุนอ่ะทำ damage ต่อได้แต่ว่ามันก็จะมีผลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสในบทบอสมากขนาดนั้นนะครับตัวนี้ผมคิดว่าประมาณสามดาวจนถึงห้าดาวก็เพียงพอแล้วเช่นกันนะครับ ก็ในด่านทั่วไปก็ที่แสดงให้เห็นนะทั้งศึกพิทักษ์แล้วก็ด่านทั่วไปเนี่ย damage ส่วนใหญ่เป็นพิษนะครับไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มาต่อกันที่อัศวินซีรอนนะครับแคนดี้เนี่ยก็ถือว่าปรับขึ้นมาได้โดดเด่นนะครับทำให้การใช้งานที่เปิด stack โทสะทั้งสี่อันนะทำได้ง่ายขึ้นใน arena ก็มีการใช้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างจะซับซ้อนก็คือต้องให้มีตัวตายก่อนมันตัวมันเองก็ไม่ได้เป็นแทงที่อึดมากๆเท่าไหร่นะครับก็เบื้องต้นนะถ้าเกิดจะใช้ใน arena นะครับเล่นเป็นแบบทีมชั่วครั้งชั่วคราวได้แล้วก็หลายๆคนเอาไปใช้ในทีมโดนัทก็ประสิทธิภาพก็ถือว่าดีในช่วงแรกแต่พอไปเจอกับทีมที่แข็งมากๆนะครับมันก็เจาะไปผ่านไปไม่ได้เพราะฉะนั้นก็สักเลเวลสิบเพื่อเอามาใช้งานในโหมด arena บ้างก็โอเคแล้วในโหมดอื่นก็ไม่ได้มีโดดเด่นชัดเจนนะครับทางบอสคิวลุยด่านทั่วไปก็ไม่ได้ดีขึ้นแบบเห็นชัดแต่ว่าจะมีหลายคนที่นำไปใช้ใน episode สิบหกขีดสามสิบ ความมืดนะครับที่ไปลุยกับเจ้าสตาร์ดัสอ่ะมันเป็นตัวเดียวที่ถ้าเกิดมันอยู่รอดนะครับและเพื่อนๆตายหมดมันสามารถ ฟาดกับเจ้าสตาร์ดัสได้จนตายได้แต่ก็เงื่อนไขในการทำ ที่จะทำที่จะทำให้ผ่านนะครับก็จะทำได้สูงสุดแค่ดาวเดียวก็คือเพื่อนตายหมดแล้วก็ คิดว่าไม่ได้จะเป็นต้องต้องปั้นขึ้นมาเพื่อการนั้นขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นโอเคเลเวลสิบก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ แต่ว่าในอนาคตผมคิดว่าเลเวลยี่สิบ สามสิบ ถ้ามีการประยุกต์ใช้ที่ทำให้มันเก่งมากขึ้นใน arena ก็น่าสนใจดี แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ สำหรับเจ้าไวเบอรี่นะครับแคนดี้ที่เข้ามาก็เหมือนจะมาแค่เสริมในจุด ที่มันโดดเด่นอยู่แล้วก็คือการปกป้องเพื่อนนะครับทำให้สร้างโล่ได้แล้วก็เพิ่มพวกลดเสียหาย critical เพิ่มเติม กับเพิ่ม damage ที่เป็นหมัดสุดท้ายนะครับ ก็รวมๆแล้วมันเก่งขึ้นไม่ค่อยเยอะมากสำหรับเจ้าแคนดี้ตัวเนี้ยเอาจริงๆแล้วไปใช้โฮลี่ก็ประสิทธิภาพแทบจะดีกว่าในทุกด้านนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่านั่นแหละถ้าสำหรับมือใหม่ที่โฮลี่ดาวน้อย แล้วมีเจ้าตัวนี้ที่สามารถปั้นดาวได้ง่ายอ่ะอาจจะอัพตัวแคนดี้ไว้สักเลเวลสิบเป็นตัวที่เป็นแทงที่ดีดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้มากกว่านั้นนะเลเวลยี่สิบ สามสิบ คิดว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ อ่าแล้วก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้งานใน arena แบบแพร่หลายนัก ในด่านทั่วไปก็ถือว่าใช้งาน ลุยได้ดีนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกว่าโฮลี่ใช้ได้ดีกว่านั่นแหละ อืมก็แล้วก็ไม่มีการใช้ในบอสใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าแคนดี้ไม่โดดเด่น ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้ปั้นพวกแคนดี้ตัวที่สำคัญสำคัญอย่างเจ้าหมึกแคนดี้ ชูครีมแคนดี้อะไรพวกนี้ที่ใช้งานได้หลาย ๆ ด้านมากกว่า ก็อาจจะยังไม่ต้องปั้นตัวนี้ไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งหมดเลย ก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะหมดระยะเวลาของตู้ raid ครั้งนี้แล้ว แล้วก็เข้าสู่ patch ใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาวิเคราะห์กันต่อว่าตัวถัดไปเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ